เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะ อยู่กับเจ้าอ๋องคนเดิมนะผมวันนี้ อ๋องจะไปซื้อรถเก๋งนะฮะผมเนาะก็ ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อรถเก๋งกันนะฮะผมวันนี้เจ้าอ๋องก็เตรียมตังค์เรียบร้อยแล้ว เออที่รักเดี๋ยววันนี้เขาจะไปซื้อรถนะที่รักก็เฝ้าบ้านก่อนนะได้เลยจ้าขับรถดีๆนะ ได้เลยจ้าที่รัก โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปทำไมรถกูเป็นสีแดงวะ ไปเปลี่ยนสีมาตอนไหนผมก็เปลี่ยน อี เอ็น บี ใหม่แล้วนะฮะผมมันอาจจะ ภาพ อาจจะไม่สวย ต้องขออภัยเลยนะฮะไปเราไปกันเลย โอเค ผมก็ลงภาพแบบภาพสั่นๆอะไรไม่รู้ แต่รู้สึกว่าภาพสั่นแม่งขับยากนะไม่รู้นะฮะผมเออเนาะก็ช่างมันนะฮะ ลงไปแล้วก็ขี้เกียจลบนะฮะผม โอเค เราจะไปบ้านของ เราจะไปบ้านของเจมส์นะฮะผมไม่ใช่ดิเราจะไปโชว์รูมของเจมส์นะฮะ ไปซื้อที่นั่นนั่นแหละเนาะ โอเคก็ ช่วงนี้อาจจะพูดแบบเสียงเบาๆเสียงแปลกๆหน่อยนะฮะผมเพราะว่า เออไม่ค่อยสบายนะฮะผมอืมเป็นหวัดด้วยนะฮะก็เลยแบบ เออเนาะพูดแบบเบาๆพูดแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยร่าเริงนะฮะเออ แต่ว่าก็อยากทำคลิปใหม่ๆลงนะฮะก็เลย ทำ Real Life เนี่ยแหละเนาะเอ้ย เอ้ยเกือบ วันนี้แบบผมโคตรเกลียดเลยแต่เนี้ยแม่งแบบ สมองหมา <laughs> เฮ้ยพี่พี่ระวัง ขอ ขอโทษด้วยนะที่พูดคำหยาบแต่ว่ามัน มันมันมันสมควรโดนด่านะผมตำรวจขับรถอย่างเงี้ย หน้าจอสั่นก็ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยถนัดนะฮะผม ก็ต้อง ใช้ไปพักหนึ่งนะฮะถึงจะถนัดนะฮะผมมันได้อารมณ์เหมือนแบบเหมือนแบบเราขับมอไซค์จริงๆเลยนะฮะดูดิ เนาะ แบบ ภาพสั่นๆนะฮะผมเฟี้ยวดีนะฮะ อืม ไปแล้วก็ใกล้ถึงแล้วเอ้ยทำไมไฟเป็นสีแดงวะ ผมไม่ค่อยชอบไฟเลยวะไฟมันเป็นสีแดงไงไม่รู้นะ แล้วก็มืดด้วย อืมเดี๋ยวเปลี่ยน อี เอ็น บี ใหม่นะให้ภาพมันสดใสกว่าเดิมนะฮะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะ อึมครึมไปนะฮะผมครึมนะฮะ โอเคเราก็ถึงทางลงเราก็ลงนะฮะ มุดซ้ายมุดขวาเลย ไฟเขียว แต่ไฟเขียวอ่ะมันยังได้ครับผม มันยังสว่างดีแต่ว่ามันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อรถ รถเก๋ง ไฟแดง ตรงนี้ไม่มีไฟแดงนะผมไปได้ โอเค ภาพก็สั่นเหลือเกิน เวลาขับรถภาพมันจะสั่นนะฮะ ก็ช่างมันนะผม โอเค แล้วก็เลี้ยวนี่เลยโทษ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  เฮ้ย เจโด มีรถกระบะขายด้วย ผม ผม ผมขอลองขึ้นแป๊บนึงนะ เพราะถ้าซื้อรถกระบะไปก็ จีจี้ก็ขึ้นไม่ได้อะดิ ถ้าเกิดต้องเปิดประตูด้านบนอะเพราะว่า คือ เอ็น พี ซี มัน คือมันคิดได้แค่จะขึ้นตามเรานะผม แต่ว่ามันเดินขึ้นหลังคาไม่เป็นไง ก็เลยแบบซื้อกระบะไม่ได้นะผม เดี๋ยวค่อยหามอดรถกระบะที่มันแบบ เปิดประตูได้นะผม หรือใครมีวิธีแก้ก็บอกผมเนาะ เออ โอเคไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะผม โอเค เออพี่ ที่ร้านนี้มีรถเก๋งอะไรแบบขับดีๆเท่ๆมั่งไหม มีครับน้อง โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูนะ นี่ไงครับน้อง รถคันนี้แหละ เจ๋งที่สุดแล้วน้อง อู้ โคตรเจ๋งเลยพี่ รถสวยมากๆ โอเคพี่ งั้นผมเอาคันนี้แหละนะ ได้ครับน้อง เดี๋ยวพี่เอาไปส่งให้นะ โอเค เดี๋ยวส่วนจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายที่บ้านนะพี่ ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะ ผมก็ยังไม่ให้ดูนะว่าเป็นรถอะไรนะครับผม เราก็จะกลับไปที่บ้านกันก่อนนะฮะ โอ้ย เป็นหวัดนะฮะ ผมก็ เดี๋ยวว่ากันนะฮะ ไปกลับบ้าน โอ้ย จอซัน มันให้อารมณ์แบบเหมือนเราขับมอไซค์จริงๆนะฮะ โอเค กลับบ้าน มาซื้อจ่ายสดเลยนะครับผม ไม่ซื้อแม่งละ มือทรงมือสองอะไรเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปที่บ้านเลยก็ได้นะครับผม โอเค ไปครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นคนขับรถไปส่งดีกว่านะฮะผมก็นี่รถคันนี้นะฮะ โอเคนะผมที่จะเอาไปส่งเนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกัน โอเค นี่ก็ไฟแดงนะครับผม รถสวยอยู่เนาะ เออ รถสวยใช้ได้นะผม อ่า ระวังระวังคนเดินนะ เมื่อไหร่ไฟจะเขียววะ ขอ ขอเข้า โอ้ย ชนต้นไม้หักเลย <laughs> มา อืม ถ้าขับรถยนต์ภาพมันก็จะสั่นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าภาพสั่นแล้วขับรถยนต์นี่ขับยากนะผม ขับยากมากๆเลย แล้วพี่อะไรกันเนี่ย งั้นผมไปละ <laughs> โอเค เหยียบคนตายไปหนึ่งก็ เริ่มไม่เป็นชีวิตจริงแล้วผมไปรีบไป part นี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะผมเพราะว่าผมพากย์ไม่มันนะฮะ เพราะว่าคือไม่ค่อยสบายไงนะผมว่าคิดมุกไม่ออกนะฮะ โอเคก็ ไปเดี๋ยวเราไปส่งนะฮะที่บ้าน โอ้ย อืมอืมอืมโอ้ยหน้าหน้ารถยับไปหนึ่ง โอเค ทำไมรถมันเป็นสีชมพูเป็นสีอะไรหมดเลยวะ แปลกๆอะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย ปกติมันจะเป็นสีน้ำตาลสีอะไรนะฮะผมทำไมมันเป็นสีแบบนี้ งงเหลือเกินเอ้ย อะไรของวะ โอเค ชนอย่างเดียวนะผม part นี้ อืม หรือเป็นเพราะ อี เอ็น บี วะสีรถมันเลยแบบแปลกๆนะผมเออ เสียงอาจจะ เสียงอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะก็อย่าว่ากันนะ เออโอเคก็ใกล้ถึงละเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวทางนี้ โอเคหน้ากันชนหน้าก็หายไปแล้วนะฮะ <laughs> กันชนหน้าหาย ก็ชนเยอะเนาะ ใกล้ถึงละ โอเค โอเคโอเคโอ้โหโค้งนี้ก็โค้งเกินนะผม โอ้ยเป็นหวัด โอ้รถจนรถรถเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนนะฮะต้องขับใจเย็นๆ ใกล้ถึงทางเลี้ยวละ อืมโอเค โอ้ เดี๋ยวชนแท็กซี่นะผมต้องขับใจเย็นๆนะฮะ ถึงแล้ว โอเคมาถึงแล้วนะครับผมอ้าวยืนรออยู่พอดีเลยนะครับผม โอเคเราก็จอดตรงนี้ โอเคครับผม โอเค มาถึงแล้ว อ่าน้องทั้งหมดก็ อ่ะพี่คิดถูกๆเลย แปดร้อยนะน้องได้เลยครับพี่อ่ะเอาเงินไปเลย ขอบคุณมากครับน้องมาเดี๋ยวพี่เอารถลงให้ โอเคครับพี่ อ่าโอเคครับก็ได้รถมาแล้วนะครับสงสัยพี่แกกลับไปแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า นะครับผม โอเค ก็ใช้ได้นะครับผมรถก็ออกมาดีนะฮะ เออรถก็เร็วอยู่นะ โอ้ยน้ำมูก ก็ เร็วอยู่นะ แต่ว่า ผมว่าท้ายมันดูแบบ ยังไงไม่รู้อะนะฮะผม แต่ว่าก็ ก็ถือว่าเอามาขับทำงานนะผมก็ใช้ได้นะ ก็สุดยอดนะผม โอเค โอ้ยแรงแรงเกินแรงเกิน เอ้ยแรงเกินแรงเกิน อะไรวะเนี่ยรถโคตรแรงเลย โอ้โตเกียวดิฟแล้วกู <laughs> รถแรงนะฮะรถมันแรงนะฮะ อืมขับมาถึงเขื่อนแล้วเนี่ย โอ้ รถดีฝนก็ตกนะฮะ ว้ายเกือบชนเมื่อกี้เกือบชน คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับผมเลยคิดมุกได้ไม่เยอะโอ้โหโตเกียวดิฟเชดโด โอเคนะฮะก็มาถึงเขื่อนละ จ๋าก็รออยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> ลืมลืมพาแฟนออกมาดูรถเลยนะครับผมเราก็ถือว่ามาลองรถก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปเซอร์ไพรส์ทีหลังก็ได้ โอ้ดิฟดิฟดิฟโอ้รถชนโอ้โห อ่ะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่มาซื้อรถนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะผมแล้วก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะผมก็ ขอประทานอภัยนะผมขอประทานโทษด้วย เออแล้วขอโทษพี่แกด้วยที่ไปขับรถชนนะ ก็บ๊ายบายไปละเติมน้ำมันก่อนนะ โอเค เติมน้ำมัน